วันนี้มาบุกครัวพี่อุบลค่ะ นี่
เดี๋ยว
ดูนะคะ
ไก่หน่อไม้ดอง
นี่ค่ะ อันนี้คือแกงไก่
เขาเรียกแกงอะไรเนี่ยแกงคั่วหน่อไม้ดองใส่ไก่
ว้าว
แกงไก่เขียวแกงเขียวหวานไก่
ค่ะ
แต่น้ำไม่ข้นเพราะจะต้องกินกับขนมจีนค่ะ
อ๋อ มีขนมจีนแล้วก็มี
ไข่เค็มทำเองนะคะ
ปาด
แล้วก็ปลาตัวนี้ของอาจารย์จารุวรรณมาฝากค่ะ
<laughs>
เขาบอกว่าให้แช่น้ำแช่น้ำแล้วก็ล้างเกลือออกแล้วก็ทอดมันติดกันเป็นก้อนๆเลยค่ะ
ค่ะ อืม อันนี้มาจากสัตหีบนะคะ <laughs> ดูอาหารวันนี้ ก็จัดใหญ่จัดเต็มค่ะ ไม่ได้น้อยหน้าครัวแม่ทองสุกนะ <laughs> ดูสิ
เออ
เนี่ย
เอาเดี๋ยว
เป็นระเบียบเรียบร้อยนี่ค่ะ
เราจะได้
ดูก็จัด
อาหารรองท้องเสร็จแล้วล้อล้อเราก็หมุนค่ะ
ล้อก็จะหมุนใช่ไหมคะ
วันนี้จะไป
อันนี้หม้อข้าว หม้อข้าวก็น่ารักค่ะ นี่
ค่ะ
โอ้ยดูสิ หม้อข้าวก็น่ารัก
เอาขนมเราเราเราไม่ได้เอาออกเมื่อวาน เดี๋ยวโชว์ของหวานหน่อย
ว้าว ดูสิ ตู้เย็น เนี่ย นี่งัดออกมาแล้วนะคะ
เออ ของของหวานเรานะคะเมื่อวานนี้
อันนี้คือของหวาน
เม็ดขนุน
มีเม็ดขนุน มีขนมชั้น
ขนมชั้น
ของหวานแม่แอน
ของหวานคุณแอนค่ะ
<laughs> นี่ค่ะเหมือนกัน
เนี่ยวันนี้เราจะไปตรงนี้ค่ะเมื่อวานเราไปเคิร์น
เดี๋ยววันนี้ทานอาหารเสร็จแล้วพี่อุบลจะพาไปเที่ยว
อ่า วันนี้นี่ไงที่
นะคะ
ที่บอนเนาะนี่บอนมหาวิทยาลัย
นี่ค่ะ
University ที่บอนเนี่ย
พี่อุบลเป็นคนชอบอ่านนะคะ
เนี่ยเราจะไปเขาเรียกว่า
อืม ดู ไปล่องเรือไหมพี่วันเนี้ย
มังกร เนี่ยดูก่อนนะว่าเราจะเออ
ดูก่อนเนาะ เนี่ยพี่อุบลเขาเป็นคนชอบอ่าน
เออ
รอบรู้มากนะคะ
ค่ะเนี่ย
ในเรื่องเที่ยว
จะยี่สิบปีอ่านไม่จบสักทีหนังสือเล่มเนี่ย
เนี่ย <laughs> เนี่ยดูนะคะ
ค่ะ
เนี่ยสังเกตได้อีกอันหนึ่งเนี่ย เห็นไหมตัวแมกเนตนี่ค่ะ ตัวติดต่างๆ เหมือนกับว่าพี่เขาไปที่ไหนจะจะเอา แต่ไม่ไม่ทั้งหมดหรอกค่ะเนี่ย ดูท่า เพราะว่าพี่อุบลไปเยอะมากนะคะ ไปเที่ยวไปเยอะจริงๆ ชีวิตใช้ให้คุ้มนะคะ
กำไรล้วนๆ
กำไรล้วนๆ พี่อุบลบอก
ที่ผ่านมาขาดทุนหมด
<laughs> บอกที่ผ่านมาขาดทุนนะคะ
ขาดทุนหมดค่ะ
เนี่ย ดูโต๊ะอาหารก็นี่มีดอกไม้สวยๆนะคะ จัดสวยๆ น่ารักน่ารักนี่ค่ะ อาหารไทยในเยอรมนีค่ะ วันนี้ที่ครัวแม่อุบลนะคะ
อร่อยอร่อย
มาค่ะทานด้วยกัน
อุ้ยแกงหน่อไม้ดองนะแกงหน่อไม้ดองนะคะ
มีเคล็ดลับไหมพี่
แกงวันไหนจะต้องลงไปถามคุณย่าก่อน
เหรอคะ
เดี๋ยวคุณย่าเป็นลม <laughs> กินหน่อไม้ดอง
ฝรั่ง ฝรั่งทนไม่ได้นะคะ อันนี้คือเคล็ดลับของพี่อุบลว่าวันไหนจะแกงหน่อไม้หน่อไม้ดองนี่ค่ะ หรือหน่อไม้ส้มนี่นะคะภาคอีสานเราเรียกพี่อุบลเนี่ยจะต้องลงไปถามคุณแม่ย่าก่อน
<laughs>
คุณแม่สามีนะคะ เพราะว่าอยู่บ้านชายคาเดียวกัน คุณแม่สามีอยู่ข้างล่างนะคะพี่อุบลอยู่ชั้นสอง
เพราะว่า กลัว กลัวจะเหม็นขึ้นไป
เนี่ย เพราะฝรั่งบางคนเนี่ยรับไม่ได้เลยนะคะ กลิ่นที่พวกเราแสนจะอร่อย
ค่ะเราต้องมีการขออนุญาตก่อน
เออเขาต้องขออนุญาตเจ้าบ้านก่อน ขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทาง
เขาเรียกว่าอยู่เป็น
<laughs> นี่แหละค่ะสะใภ้คนนี้เขาอยู่เป็น
ก็อยู่เป็นนะ
นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราจะ
อืม
ดูเดี๋ยวในคลิปต่อๆไปนะคะ เดี๋ยวเราจะดูเราจะคุยกับพี่อุบลว่า กว่าจะได้มาเป็นสะใภ้เยอรมันแล้วอยู่เป็นอย่างเงี้ยเป็นมายังไงนะคะ เดี๋ยววันนี้ทานข้าวกันก่อนเนาะพี่เนาะ
ค่ะ
มีมีข้าวมีขนมจีน
มา มีขนมจีนนะคะค่ะ
มาค่ะอาหารไทยในเยอรมนีนะคะ
ค่ะโอเค
ที่ครัวพี่อุบลค่ะ ลองชิมกันเลยนะคะพี่เอาอะไรก่อนเนาะเอาข้าวก่อนดีกว่ามา
โอเคค่ะ เอา เอาข้าวก่อนก็ได้เอาข้าวก่อนนะ
มา อยากกินทุกอย่างเลยค่ะ
เอาข้าวก่อนก็ได้นะ
อยากกินทุกอย่าง เดี๋ยวกินข้าวกับแกงคั่วหน่อไม้ดองก่อน
อืม
แต่
อร่อยจริงนะอืมอืม
แต่ดูแลหน้าตาอร่อย
เพราะว่า
นะพี่
มันหลายวันไงมันยิ่งได้เนื้อได้นะ
ใช่ไหมคะ
บอกทองสุกอยู่ว่าเดี๋ยวป้าจะตักไปให้กินนะกินกินให้ไปสู้กับ
อืมนะ ทองสุกใช่ไหม
เออกินให้ไปสู้กับพวกนี้มัน <laughs> ต้องกินกินไม่ต้องไปกลัวมันเออ
ค่ะไม่ต้องกลัวนะคะ เราสายแข็ง
อืม
สายแข็งแต่ก็มีอ่อนบ้าง
อืมสู้กับมันเออ
<laughs> สู้กับมัน
ตัวไม่โตกว่าเราหรอก
นี่ค่ะ โอ้ยแกงหน่อไม้ดองใส่ไก่
อืม
แกงคั่วแกงคั่วอดใจไม่ไหวแล้วค่ะ
อืม อืมอืม
อร่อยอร่อย
อืม อร่อยค่ะ
อืมอร่อยจริงๆพี่
อืมคือคือ
อร่อยจริง
คือมันจะเป็นน้ำมะขามเปียกมันจะเป็นอีกรสชาติหนึ่งเพราะว่ารสรสชาติน้ำมะขามเปียกเนี่ยมันจะออกมาหวานแต่ถ้าเป็นรสรสชาติบีบมะนาวเนี่ย
ๆเหรอคะ อืม ค่ะ
เขาจะแหลม
อ๋อ
แหลมแบบเปรี้ยวเปรี้ยวรสมะนาวอ่ะ
อันนี้เคล็ดลับ
อืม
การแกงหน่อไม้ดองนะคะถ้าหน่อไม้ดองไม่เปรี้ยวใช่ไหมพี่
ค่ะ ค่ะ
ให้
เออบีบมะนาวค่ะบีบมะนาว
บีบมะนาว อ๋อค่ะ
อืม อืม
อืม
แต่จริงๆแล้ว อยู่กับ อยู่กับคุณเขาที่กรุงเทพอ่ะมันจะต้องใส่ส้มมะขาม
ค่ะ
เพราะนั่นคือเป็น เป็นครัวอาหารไทยแท้
อืม ค่ะ นี่นะคะ เคล็ดลับการทำอาหาร อร่อย อร่อยจริงๆอ่ะเดี๋ยว
ๆมะเขือเราก็มี
เดี๋ยวชิมแกงเขียวหวาน
อืม
มะเขือเปราะก็มีนะคะที่นี่
อืม มะเขืออ่ะ
นะคะ ใบโหระพาก็มี
อืม
ครบครัน แต่อร่อยพี่อร่อยจริงๆอืม
อืม ไม่ได้กินนานเลยรู้ไหมว่าใครจะเป็นคนเม้มมาคนแรกเนี่ย
สุดยอดค่ะสุดยอดค่ะอร่อย
มันมันเผ็ดเพราะอะไรรู้ไหม
อร่อย
พริกพริกชี้ฟ้าไม่มีเอาพริกขี้หนูหั่นใส่
แต่
มันเลยเผ็ด
แต่ไม่เผ็ดมากพี่อร่อย
อ่า
ถ้าถ้าต้อยบอกว่ามันไม่เผ็ดมากเนี่ยคือโอเคเพราะว่าต้อยเป็นคนกินไม่เผ็ด
อืม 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 อ่า
อุ้ยหน่อไม้ดองนี่ยกให้ที่หนึ่งเลยพี่
อร่อยนะ
ให้ร้อย
อืม
เอ่อถ้าถ้าถ้าคะแนนเต็มร้อยนี่ให้ร้อยยี่สิบเลยพี่
จริงๆยอมรับเลย เที่ยวนี้ไม่มีกลิ่นไม่ไม่ไม่มีกลิ่นแบบเหม็นเปรี้ยวๆอะไรเงี้ยอืมไม่
ค่ะ อืมนั่นแหละค่ะ ให้ร้อยยี่สิบ
อืม
แกงเขียวหวานเหมือนกันพี่
อืม
<coughs> แต่จะให้น้อยกว่าแกงหน่อไม้ดองนิดหน่อย
ดังก็ ดังก็ <laughs> อืม
นิดเดียวค่ะ ร้อยก็ให้ร้อยสิบเก้าอะไรอย่างเงี้ยพี่อืม
อืม
มามามา
แต่ว่า คือเราเราอยากกินกับขนมจีนนะเราเลยไม่ทำน้ำข้น
ค่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวชิมขนมจีนอีกค่ะ
อ่า อืม
อืม ไออร่อย อร่อยมากมากเลยนะคะ
กินเยอะๆอร่อย
เราไม่ต้องไปกินร้านอาหารไทยหรอกพี่
ดูก่อน
เราทำกินเองนี่แหละอร่อย
<laughs> อ๋ออืม
ไปร้านไทยเราไปกินอย่างอื่นที่เราที่เราไม่ค่อยทำ
อืม เนี่ยว่าจะว่าว่าจะพาไปติ่มซำอยู่นะ
อืม
ติ่มซำที่ปอนแต่ว่ามันไม่รู้มันจะมีเป็ดเป็ดที่เราจะกินมันมีหรือเปล่านะ
อืม ดูสิ
อืม
พี่อุบลเนี่ยเขาเป็นคนชอบไปเที่ยวชอบไปกิน
เขาบอกว่า
แล้วเขารู้หมดว่า ที่ไหนอร่อยนะคะ แล้วเรื่องเที่ยวเหมือนกันเขาจะทำการบ้านดีมาก เขาจะไปเที่ยวเนี่ยคือเขาอ่านเขารอบรู้หมดเลย นะคะไปเที่ยว เดี๋ยวเราจะทำคลิปเดี๋ยวจะสัมภาษณ์พี่อุบลว่าตั้งแต่มาอยู่เยอรมนีเนี่ย ไปเที่ยวกี่ประเทศแล้วไปเที่ยวกี่ที่นะคะเดี๋ยวตอนนี้ขออนุญาตทานอาหารก่อนนะคะโอเคค่ะเจอกันในคลิปหน้านะคะอย่าลืมรอติดตามชมค่ะที่ช่อง
<laughs> นะคะ อืม <laughs>
YouTube คุณรตีนะคะ
ขอบคุณค่ะอืม อืม